แค่มองดูทุกสิ่งก็เป็นเงินได้แล้ว เปิดโลกธุรกิจ สร้างสรรค์จากการสังเกต เคยไหมครับที่เดินผ่านร้านกาแฟเล็กๆร้านหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าบรรยากาศของร้านมันน่าสนใจมาก หรือเคยเห็นภาพวาดบนผนังของตึกแล้วเกิดแรงบันดาลใจ อยากจะสร้างสรรค์อะไรบ้างไหมครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นตัวอย่างของการที่เราสามารถสร้างรายได้จากสิ่งที่อยู่รอบข้างเราได้ เพียงแค่เราสังเกตและนำไอเดียเหล่านี้ไปต่อยอดในการทำธุรกิจ การสังเกตคือจุดเริ่มต้น การสังเกตเป็นทักษะที่สำคัญที่ทุกคนต้องมี แต่ไม่ทุกคนจะนำไปใช้ได้ การสร้างสรรค์ธุรกิจ การสังเกตสิ่งรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของผู้คน ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน หรือเทรนด์ใหม่ๆ สามารถนำมาวิเคราะห์และพัฒนาเป็นไอเดียธุรกิจที่น่าสนใจได้ ปัญหาคือโอกาส ปัญหาที่เราพบในชีวิตประจำวันนั้นมักจะซับซ้อน โอกาสทางธุรกิจอยู่เสมอ การมองเห็นปัญหาเหล่านี้เป็นโอกาสในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค จะช่วยให้เราสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ แรงบันดาลใจจากสิ่งรอบตัว สิ่งที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ ศิลปะ หรือวัฒนธรรม ล้วนเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ การนำแรงบันดาลใจเหล่านี้มาผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์ของเรา จะช่วยให้เราสร้างสรรค์ผลงานที่โดดเด่นและแตกต่างจากผู้อื่นได้ การตลาดผ่านสายตา การนำเสนอผลิตภัณฑ์หรือบริการให้ดูน่าสนใจเป็นสิ่งที่สำคัญ การใช้ภาพถ่ายที่สวยงาม การออกแบบที่โดดเด่น และการเล่าเรื่องที่น่าสนใจ จะช่วยดึงดูดความสนใจของลูกค้าและสร้างยอดขายได้ ตัวอย่างธุรกิจจากการสังเกต ร้านกาแฟบรรยากาศดี เกิดจากการสังเกตว่าผู้คนต้องการพื้นที่สำหรับพักผ่อนและทำงาน ผลิตภัณฑ์อนุรักษ์โลก เกิดจากการสังเกตปัญหาสิ่งแวดล้อม แอปพลิเคชันสั่งอาหาร เกิดจากการสังเกตพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ต้องการความสะดวกสบาย สรุป การสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไม่ได้จำเป็นต้องมีเงินทุนมหาศาลหรือไอเดียที่ซับซ้อน เพียงแค่เราสังเกตสิ่งรอบตัวตัวอย่างอย่างละเอียด และนำมาวิเคราะห์ต่อยอด ก็สามารถสร้างธุรกิจที่สร้างรายได้ สร้างความสุขให้กับเราได้ การฝึกฝนทักษะการสังเกต การคิดสร้างสรรค์ จะช่วยให้เราเปิดโลกทัศนคติและโอกาสใหม่ๆให้กับเราได้มากขึ้น